สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในชั่วโมงสุดท้ายนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนได้ทำใบงานนะคะที่ ของหน่วยที่ ห้า และที่ หก นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนได้หยิบใบงานหน่วยที่ห้านะคะเกี่ยวกับคำควบกล้ำนะคะ แล้วก็อักษรนำนะคะ คือใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำนะคะ แล้วก็ใบงานที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอักษรนำนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบมาแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมดินสอ เตรียมดินสอยางลบ แล้วก็เตรียมสีเอาไว้ด้วยนะคะ อ่ะใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่งเรื่องเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำและเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอให้จบเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะสอนนักเรียนทำใบงานไปด้วยเลยนะคะอ่ะเรามาดูแต่ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนได้เขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ชื่อโรงเรียนของเราก่อนนะคะ เวลานักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ ก็ให้นักเรียนได้หยุดวิดีโอหรือ stop วิดีโอเอาไว้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อนักเรียนเนี่ยจะได้เขียนตามทันคุณครูนะคะ และงานของนักเรียนเนี่ยก็จะเสร็จไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำสั่งนะคะในใบงานที่หนึ่งในหน่วยที่ห้าก็คือให้นักเรียนเนี่ยแยกแยะคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ แล้วเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ใบงานนี้มีมีมีคะแนนนะคะนักเรียนอ่ะเรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะคำควบกล้ำแท้อ่าได้แก่อะไรคะ ที่มีรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนควบอยู่ใช่ไหมคะอ่ะคำควบกล้ำแท้ก่อนคำควบกล้ำแท้คำแรกคำว่า มันจะมีคลองแคลงสระน้ำโปรดปรานนกอินทรีเช้าตรู่ทรุดโทรม แล้วก็สวดทรงกระดิ่งใคร่ควรสงกรานต์ศักดิ์ศรีแล้วก็เศรษฐีนะคะเรามาดูคำควบกล้ำแท้คำแรกคำว่าคลองแคลง คลองแคลงคำไหนคะ คลองแคลงพอนักเรียนเขียนคลองแคลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำไมคะ ระบายสีกันทีหลังนะคะอ่ะคลองแคลงต่อมา คำว่า โปรดปราน นะคะโปรดปรานมีตัวรอเรือควบนะคะต่อมานักเรียนว่าคำไหนคะเช้าตรู่ทรุดโทรม เช้า ตรู่ ตอรออูตูไม้เอกตู่นะคะ ต่อไป กระดิ่งกรออะกะ ต่อไป ใคร่ครวญคอรออวยอควร ต่อไป สงการส่งการกรอเห็นไหมคะรอเรือควบทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูคำไม่แท้คำไม่แท้ก็คือคำที่เหลือนั่นเองนะคะคำว่าสระน้ำ นกอินทรี สุดโทม สวดทรง ศักดิ์ศรี เศรษฐีนั่นเองนะคะ นี่คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ให้นักเรียนได้เขียนตามคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันเนี่ย นักเรียนก็สามารถสต็อปวิดีโอหรือหยุดวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูใบงานที่สองกันนะคะ ใบงานที่สองในหน่วยที่ห้าของเรานะคะ ก็คือเอ่อเกี่ยวกับคำควบกล้ำและอักษรนำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเรื่องของอักษรนำนั่นเองนะคะ เขาให้นักเรียน แต่ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำตามที่กำหนดให้แล้วเขียนคำลงในช่องว่าง ตามหมู่อักษรนำให้ถูกต้องนะคะ ก็คืออ่าหอ หอนำงอ หอนำงอให้ระบายสี เหลืองนะคะ ถ้าเป็นหอนำงอให้ระบายสีเหลือง แต่ถ้าเป็นหอนำยอให้ระบายสีอะไรคะ หอนำยอให้ระบายสีชมพู ขออนุญาตเอาสีแดงนะคะ ให้ระบายสีชมพูนะคะ อ่า ต่อมา หอนำนอหนู หอนำนอหนู หอนำนอหนูให้ระบายสี สีฟ้านะคะ หอนำนอหนูให้ระบายสีฟ้า นักเรียนก็ระบายไปก่อนนะคะ ระบายตรงไหน ระบายตรงที่ ในช่องนี้เลยค่ะ คุณครูขอโทษนะคะ ที่ระบายออกนอกกรอบเส้น เพราะว่าคุณครูใช้เมาส์นะคะอ่ะ ของหนูถ้าหนูระบายหนูต้องระบายให้สวยงามนะคะอ่ะต่อมาพอนักเรียน ระบายสีเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนำมาเขียนข้างล่าง ตามช่องเขาเลย เหงา เหงื่อ หงาย หงอนไก่ เหงือก นี่คือหอนำงอนะคะ หอนำงอตามสเต็ปของเขาเลยนะคะ ต่อมาหอนำยอ ต้นหญ้า ผู้หญิง สนามหญ้า หญิงสาว ผู้ใหญ่ หอนำนอก็คือหนาม หนอน นิดหน่อย หน่วย อ่ะเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะทำใบงานหน่วยที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ทีนี้ในหน่วยที่หกนะคะในหน่วยที่หกเรื่องลอหันและกลันหันษา งานช่วงนี้เราจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าจะใกล้สอบ ปลายภาคแล้วนะคะเราต้องเก็บใบงานแล้วก็จะเอามาตรวจให้คะแนนนะคะหน่วยที่หกของเราใบงานที่หนึ่งกับใบงานที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะก็คือให้นักเรียนหยิบใบงานที่หกขึ้นมาด้วยเลยนะคะ ใบงานที่หกก็คืออ่าขอโทษค่ะหน่วยที่หกใบงานที่หนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับคำที่มีรอหันนะคะเดี๋ยวเราเขียนไปพร้อมๆกันเลยแต่นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้งนะคะลูกอย่าลืมเขียนชื่อนะคะคำที่มีรอหันคำแรกมันญาติเขียนตามเลยนะคะ คัน จันยา บรรทัด บรรเลง พรรษา บรรดา บรรยาย กรรมการ ธรรมชาติ พักให้นักเรียนได้เขียนตามคุณครูเลยนะคะพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะแต่ขอให้ใช้สีอ่อนๆระบายนะคะ บางคนอาจจะบ่นว่าโหทำไมคุณครูให้งานเยอะจังนะคะเพราะว่างานทุกงานมีคะแนนซึ่ง ยิ่งในช่วงนี้นะคะทางโรงเรียนเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะ ให้นักเรียนมาเรียนได้แล้วก็ไม่มีคะแนนนะคะก็จึงอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงานได้ทำแบบฝึกหัดแค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเลยแล้วคุณครูก็ให้นักเรียนได้ทำตามคุณครูไปพร้อมๆกันด้วยงานทุกชิ้นมันก็จะเสร็จทันทีนะคะซึ่งเราจะไม่หมักหมมงานนะคะต่อมาใบงานที่สอง นะคะบอกอย่างที่บอกให้นักเรียนหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนได้เลยนะคะถ้าไม่ทันใบงานที่สองก็คือให้นักเรียนเนี่ย เขียนคำที่มีตัวการันให้ตรงกับรูปภาพนะคะซึ่งเมื่อเช้าเราก็ทำลงไปแล้วทำกันไปแล้วนะคะแต่อันนี้ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ รูปภาพแรกคำว่าอะไรคะ นำกรอบนำจากในกรอบมาเติมก็คือดวงอาทิตย์ต่อมาดวงอะไรคะดวงอะไรคะตอนกลางคืนดวงจันทร์ต่อมา รถ รถยนต์ เลขศูนย์ โทรทัศน์ โทรศัพท์ โจทย์เลข ไดโนเสาร์ บุรุษไปรษณีย์ ลูกศิษย์พร้อมกับเขียนชื่อด้านล่างให้ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะทำใบงานกันเพียงเท่านี้สำหรับในวิชาภาษาไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เวลานักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนได้ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่ะวันนี้ทำใบงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของอ่าหน่วยที่หกในวิชาภาษาไทยซึ่งยังไม่จบนะคะอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะคะ เก็บให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ